ฮือฮา นักร้องสาวชื่อดัง วันนี้ดาวติดบ่าเป็นผู้หมวดแล้ว ลูกทุ่งสาวสวยแคทอาทิติยา เจ้าของซิงเกิลบ่แม่นของตาย ตอนนี้สานฝันตัวเองสอบเข้าเป็นตำรวจเรียบร้อยแล้ว และได้เลื่อนยศเป็นที่ว่าที่ร้อยตรีหญิงมาประดับบ่าเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา โดยแคทได้เปิดเผยความในใจผ่าน Facebook ว่า ดาวประดับบนบ่าแล้วนะคะ เป็นหมวดแล้วนะ ว่าที่ตำรวจตรีหญิง อาทิติยา เบน จะปักรองสารวัตรกลุ่มงานวิชาการและงานสารบรรณสังกัดสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติ ณ วันพุธที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขอบคุณพ่อกับคุณแม่ที่ทำให้กำลังใจแคทมาโดยตลอด ท้อบ้าง เหนื่อยบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่วันนี้แคททำสำเร็จแล้ว และตั้งใจจะทำหน้าที่ของตนเองที่ดีที่สุดค่ะ #แคทอาทิติยาขณะนี้แคททำงานอยู่สังกัดเลขานุการตำรวจแห่งชาติ ในวันงานรับผิดชอบเรื่องงานเอกสาร งานวิธีการด้านต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนหน้านี้แคททิติยานอกจากจะรับงานร้องเพลงแล้ว เธอยังเคยรับการประกวดมาด้วย แถมครองตำแหน่งมิสแกรนด์ศรีสะเกษอีกด้วย